วัสดีครับเรามาดูวิธีการติดตั้งชุดเครื่องเสียงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแอมป์ สามหกแปด เอ นะครับผมกับไมค์ลอยแล้วลำโพง สิบ นิ้วนะครับ เรามาดูการเชื่อมต่ออย่างแรกก็คือเราจะมีไมค์ลอยนะครับผม ด้านหลังนะครับผม ให้ลูกค้าเสียบแจ็คเข้าไปได้เลยนะครับผม ก็มาเสียบยังตัวของแอมป์ ไมค์ช่องที่หนึ่ง เสียบช่องที่หนึ่งนะครับผมปรับช่องที่หนึ่งนะครับผมต่อมาจะมีสายสัญญาณให้นะครับผมสองเส้นนะครับผมต่อยังมาตัวแอมป์ไปยังลำโพงนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ มาด้านหลังของตัวแอมป์นะครับผมให้ลูกค้าเราผมหมุนอ่า ดำแดงออกมานะครับผมสีแดงเสียบสีแดงสี ดำเสียบสีดำนะครับผมแล้วก็เสียบ ด้านล่างจะมีรูให้เสียบนะครับผมลูกค้าเสียบไปแล้วก็หมุน หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้สีแดงเสียบสีแดงครับผมเสียบไปหมุน ประมาณนี้นะครับต่อมาทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับผมต่อมาเรามาเสียบที่ยังตัวลำโพงนะครับผมลำโพงสีแดงนะผมอาจจะมีรูให้สอดนะครับผมลูกค้าหมุนออกมาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ เสียบเข้าไปเลย สีดำนะครับผมอ่าเสียบเข้าไปได้เลยครับผมหมุนเข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมติดตั้งง่ายมากๆนะครับผมทีนี้ลูกค้าก็สามารถต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card อ่ะ ได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นวิธีการติดตั้งนะครับก็ประมาณนี้ครับผม